วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับน้องๆวันนี้เราจะเดินทางกันไปเขาเรียกว่าอะไรไปร้านโรงกลึงตะหนึ่งท่าพระเขาเรียกว่าอะไรจะไปเอาเสื้อสูบพี่ตาไปทำกันนะครับผมเดี๋ยวน้องๆหาไม่ทำอีกทำ56ลูก56แต่ไม่มีลูกได้ไหมมีลูกไหม คว้านให้หน่อยแบบว่าแบบไปขี่ให้มันซัดได้เลยนะแต่เจ๊เดี๋ยวโอ๊ตไปแล้วดิ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักอะไรนะ
เกือบเข้าหน้าแล้วเมื่อกี้
ดีนะกูไม่เข้าหน้านะเว้ยทุกคนก็วันนี้นะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วกับป๋าเฟรม 90 องศานะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กับเจ้าน้องถุงเงินหรือว่าน้อง xmax ของเรานั่นเองนะครับทุกคนก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับน้องๆวันนี้เราจะเดินทางกันไปเขาเรียกว่าอะไรไปร้านโรงกลึงตะหนึ่งท่าพระบางคนถามว่าพี่ครับเวลาพี่ทำแบบว่าพวกเสื้อสูบลูกสูบไอ้พวกเสื้อสูบไปคว้าลูกสูบที่ไหนก็คือบอกเลยมีหลายที่มากในขอนแก่นก็จะมีโรงกลึงช้างมีโรงกลึงพี่เกมแล้วก็มีโรงกลึงตะหนึ่งแต่บอกเลยว่าถ้างานไวงานเร่งหน่อยก็จะไปหาตาหนึ่ง <laughs>
ถ้าแบบละเอียดแบบว่าใช้ต้องใช้แบบ
ต้องไปหาพี่เกมนะครับหรือว่าจะไปหาตาช้างก็ได้นะทุกคนหรือว่าจะไปหาตาแจ็คขอนแก่นนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้เราเอาอะไหล่น้องตะมาแล้วนะครับบางคนถามว่าเดี๋ยวก็ไม่ทำรถตะอีกเอาง่ายๆเลยนะครับทุกคนคือเจ้า xmax ของเราเนี่ยไม่ได้สตาร์ทนานมากจนแบบว่าฝุ่นกงฝุ่นก่อไอ้โอ๊ตว่าวันนี้มึงจะไหวกูไหม xmax กูอะ
ไม่แบกเลยเหรอ
<laughs> เฮ้ยแต่กูบอกเลยว่าในบรรดาสายพานในขอนแก่นนี่ไม่มีใครไหวกับถุงเงินรถกูเลยนะ เอาคุยหน่อยดีก็รถไม่มีใครไหวจริงๆอ่ะถามน้องๆอุ้ยไหวคนนั้นไหวเลยบอกเลยว่าเมื่อกี้กว่าจะสตาร์ทติดเป็นไง
ล่าสุดมีกระดูกหมูเขา
มันมีกระดูกหมูให้ทุกคนเฮ้ยเคยใครเป็นไหมว่าจอด X จอด xmax นานๆอ่ะแล้วมันมีกระดูกหมูอยู่ข้างในเนี้ยข้างในแบตอ่ะ
มีกระดูกหมูเข้าไปอยู่
น้องๆคิดดูดิมันเข้าได้ไงเอาตามจริงมันไม่น่าเข้านะ
อาจจะมีรังหนูรังงูอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยแต่บอกเลยว่ารถมันจอดนานมากมันไม่ได้ขับวันนี้เราก็เลยถือโอกาสไปขับก่อนที่เราจะไป maintenance กันบางคนอะเวลากูไปขี่กับพี่แบงค์แม่เขาชอบพูดว่าอะไรไหมระวังนะไอ้เฟรมรถแรงๆอะนี่
เดี๋ยวข้าวแล้วแม่งก็แรงอยู่นะ
แรงใช่ไหมมันแรงอยู่แล้ว xmax อะแต่บอกเลยกูก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงแรง
ล่าสุดที่ผมขี่เนี่ยคือแบบนานมาก
เฮ้ยมันนานแล้วมันไม่ได้ขี่นานแล้วคือบอกรถไม่ได้แต่งอะไรมากมีแค่อะไรแบบจุกจิกนี่มีน็อตกึ่งมือกูบอกเลยน็อตกึ่งมือชุดนี้เนี่ย 4-5 หมื่นเลยนะเว้ยกึ่งมือของพี่แบงค์นี่แหละก็เดี๋ยววันนี้เอาไปปัดฝุ่นกันหน่อยนะครับทุกคนก็ง่ายๆเลยสำหรับเจ้าน้องถุงเงินนะครับเราไม่ได้ขับกันมานานแล้วนะครับบอกเลยว่ารอบนี้คือเอามาปัดฝุ่นหน่อยเดี๋ยวน้องๆก็หาว่าพี่ครับลืม xmax กันแล้วหรอไม่ได้ลืมนะครับแล้วก็ไม่คิดจะแบบว่าทิ้งมันไปไหนด้วยบางคนบอกว่าทำไมบ้านสจไปกันหมดแล้ว เย้พี่โอ๊ตมันเอา โอ้โห เย้มันเอาว่ะมันเอาว่ะทุกคนก็เอาง่ายๆเลยคือวันนี้เราจะไปเอาของเขาเรียกว่าอะไรจะไปเอาเสื้อสูบพี่ตาไปทำกันนะครับผมเดี๋ยวเราหาไม่ทำอีกอย่างที่บอกเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทำกันแล้วก็วันนี้เอามาปัดฝุ่นหน่อยxmax ของเราบางคนถามว่าพี่ครับมันยังแรงเหมือนเดิมมันยังวิ่งเหมือนเดิมไหมแต่ผมดูทรงแล้วมันวิ่งเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะจบช้าหน่อยเนื่องจากว่าเราเนี่ย xmax คันนี้น้องๆอาจจะเห็นนะมันจะมีระยะช่วงหนึ่งที่มีแบบว่าบ้าขี่มากเลยขี่ไปหมดเลยอะ เฮ้ยโยมแดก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  อันนี้คือบิดแค่แบบปลายนิ้วเองเนี่ย <laughs> มาทุกคนก็สำหรับ xmax ของเราเนี่ยช่วงนี้บางคนถามว่าพี่คะทำไมไม่เห็นเอา xmax มาคงมาขี่เลยไม่เห็นไปซัดกับสี่วาล์วเลยคือต้องบอกเลยว่าถ้าจะไปซัดกับสี่วาล์วนะผมดูทรงแล้วยังไงก็โดนแดกนะครับเพราะว่าคือหนึ่งเลย xmax เนี่ยมันรถผมมันพูดตรงๆเลยรถผมมันไล่มาเต็มยังไงมันเต็มประมาณโลครึ่งถึง2โลนะครับทุกคนคือต้องบอกเลยว่าถ้าจะไปขี่กับพวกสี่วาล์วนะไม่ได้แดกหรอกยังไงก็โดนแต่ถ้าสมมติว่าไปช่วงท้ายๆช่วงประมาณสักถ้าเรากอคันเร่งอยู่ประมาณ140 150นะสู้ได้อยู่ครับทุกคนเดี๋ยวบอกเลยว่าเดี๋ยวเราขอไปซัดสักรอบหนึ่งก่อนบางคนถามว่าอ้าวพี่ได้ข่าวว่าพี่จะเป็นทันแนนรถไม่ใช่เหรอครับก็ใช่ครับผมเดี๋ยวผมจะยก xmax กลับไปเสิร์ฟที่สระบุรีนะครับผมก็ช่วงเดือนแต่งงานเดือนพฤศจิกายนพอดีนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะยกไปให้ช่างอัน service กันนะครับผมแต่หนึ่งหลักเลยนะก็คือต้อง service ข้อซะหน่อยเพราะว่าข้อผมเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะครับผมมันไหวแหละทุกคนแต่ว่าพวกสายพานอะที่อยู่ดีๆมันนึกอยากจะแบบบีบก็บีบอะนึกอยากจะล้มก็ล้มนึกว่าจะขาดก็ขาดอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยกลัวไงและอีกอย่างหนึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้ step ผมก็จะเป็น 78 ร่างเดิมนะครับบางคนถามว่าพี่ครับส่วนมาก xmax ใครทำวะบอกเลยว่า xmax นี้เป็นก็ xmax ของพี่สจนะครับพี่สจทำแล้วก็สั่งอะไรจากช่างอ่านสระบุรีนะครับทุกคนน้องๆสำหรับใครที่อยากดูคลิปแนวที่มาขี่ชมไฟชมเมืองอีกก็เดี๋ยวรอ59ผมเสร็จก่อนก็วันนี้แหละเดี๋ยวจะไปเอาอะไหล่59ด้วยเพราะว่าอะไหล่59ของเราอยู่ร้านตะหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวไปเอาทีเดียวเลยเพราะว่าเราไปทำเสื้อใหม่เสื้อลูกมันติดนะครับผมก็เลยไม่มีเสื้อใส่นะครับก็เดี๋ยวเดินทางกันไปใหม่มาทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตออกจากซอยก่อนละกันซอยแม่งเยอะปวดเปียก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 ไปหมดเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวนี้เราขอจัดสักหนึ่งซิงเกิลเลยดีกว่าทุกคนบอกเลยว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถเราเนี่ยจะเต็มไปเหมือนเดิมเปล่า ไป โหรถอื่นกว่าเดิมอีก อื่นเปล่าแต่เจ๊เดี๋ยวโอ๊ตไปแล้วนี่เดี๋ยวเราลองดูกันเด็กแบบเรานี่บอกไม่เต็มที่แล้วเนี่ยบอกไม่เต็มที่แล้วเนี่ยดูดิโหแป๊บเดียวอ่ะขึ้นโคตรไวอ่ะทุกคนจะบอกกันนะสำหรับใครที่ขี่ xmax นะผมแนะนำนะใส่เบรกดีกว่านะครับผมทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยการขับขี่ xmax นะแม่งผมเจอมากับตัวแล้วแม่งเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับเบรกเดิมแม้กระทั่งเบรกแต่งผมว่าแม่งก็ไม่อยู่นะหนึ่งเลยคือรถมันหนักเว้ยพอรถมันหนักเสร็จปุ๊บเวลาระยะไกลเนี่ยแม่งไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะทุกคนก็ใครจะขี่ก็ใส่เบรกหน่อยเบรกขั้นต่ำก็ใส่ดีๆหน่อยมันเป็นของแต่งอ่ะบางคนถามว่าเอาพี่ล่ะพี่ใส่เบรกเดิมงบยังไม่มีช่วงนี้ไม่ค่อยได้กล้าขี่เท่าไหร่ครับผมก็แบบพอดีบังเอิญแบบดูคลิปอะไรมาบ่อยเห็นคนล้มบ่อยผมก็เลยกลัวนะครับทุกคนก็เลยไม่ค่อยได้ขี่เท่าไหร่ก็แบบส่วนมากจะเอาไปขี่กับว่าขี่กับเมียขี่กับอะไรอย่างงี้นะทุกคนแล้วก็อีกอย่างนึงคือขี่ xmax เนี่ยมันรู้สึกคิดถึงดอกเกมเราทุกคนปกติแล้วเวลาขี่ไปไหนด้วยกันนะแม่งจะขี่ตีคู่ตลอดเลยถ้าน้องๆได้จำความได้นะรถผมกับรถมันเนี่ยมันจะแรงเท่ากันเว้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรมันแรงเท่ากันนะครับทุกคนแบบว่าขี่ไปแล้วแบบมันได้หมอบตีคู่มันสนุกอะทุกคนมาทีนี้เราวอร์มเครื่องแบบอิ่มละขี่อย่างนี้ก่อนตึงๆก่อนใส่พานตึงเสร็จปุ๊บ อ๋อ สายพานตึงแล้วเรามาดูกันดีกว่าระยะไม่กี่เมตรจะจมตัวทีหรือเปล่าโอ้แต่รถเยอะป่ะไม่ได้อ่ะเห็นปะขี่แป๊บเดียวเองแต่บอกเลยว่าถ้านั่งขี่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวลองนั่งขี่ไปลองนั่งขี่ตรงนู้นดีกว่าว่ารถเราเนี่ยถ้านั่งขี่แล้วเนี่ยมันจะประสิทธิภาพนี่จะแรงกว่าเดิมเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่าน้ำมันมันชอบหนานะชอบรอบ 6,000 7,000 เนี่ยเขาบอกว่าถ้ารถใครน้ำมันหนาช่วง 5,000 ถึง 6,000 นะมันจะรู้สึกแบบว่ารถมันจะแรง <laughs> คิดไปเองเปล่าก็ไม่รู้ทุกคน <laughs> ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เดินทางกันมาไกลแล้วคือต้องบอกเลยว่าไม่ได้ซัดกันแล้วนะครับน้องๆก็ XMAX เจ้าน้องถุงเงินของเราก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมคือบอกเลยว่า0ถึง160นี่ระยะทางประมาณ400-500นี่ก็เต็มแล้วนะทุกคนแต่บอกเลยว่ารถผมมันเต็มช้าเอาจริงๆแล้วอ่ะแต่พูดถึงว่ามันคือมันวิ่งท้ายอ่ะทุกคนก็ตอนนี้เราก็มาถึงแถวท่าพระแล้วนะครับผมก็นี่เราก็จะไปโรงกลึงตาหนึ่งช่างหนึ่งองุ่นนะครับผมท่าพระนั่นเองคือต้องบอกเลยช่างหนึ่งก็ล่าสุดนี้ก็เพิ่งไม่ใช่ล่าสุดดิสมัยนะมาแล้วเด็โดนผมแดกไปเหมือนกัน <laughs> เชื่อไม่เชื่อไม่รู้เดี๋ยวไปถามดูเองนะครับทุกคนนี่ถึงแล้วพี่โอ๊ตได้ข่าวว่าเมื่อกี้รถแก๊กนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวกูยกหน้าให้ดูโอ๊ต โอ้โห กูจะโหดไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยถึงแล้วถึงแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้โอ๊ตนี่มันแบบว่ายกหน้าขาตัวยงเลยนี่เดี๋ยวผมจะให้มัน test ช่วยผม test ยกหน้าดีกว่าแต่ XMAX เนี่ยวันนั้นนะผมจำความได้เลยคือพี่เขาน่าจะอยู่101หรือไหนแล้วยกหน้าโคตรเก่งไอ้ XMAX เห็นยกแท้แท้วันที่ผมไปขี่รถด้วยกันนะตอนนี้เราก็มาถึงโรงกลึงตาหนึ่งละหาที่จอดรถก่อนแป๊บนึง จอดรถหน้าร้านด้วยไม่ได้หวั่นไม่ได้เก่งไม่ได้กลัวอะไรเลยอ่ะเข้าไปร้านเลยอ่ะ เย็ด ว้าโอเคทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแล้วโอ้โหตาหนึ่งครับสร้างหนึ่งองุ่นเนี่ยอันนี้รู้จักมาลีสวยมากไหม ทำ56ลูก56แต่ไม่มีลูกได้ไหมมีลูกไหม
มีอยู่ครับ
คว้านให้หน่อยเอาแบบว่าแบบไปขี่ให้มันซัดได้เลยนะเดี๋ยวจะพังซะก่อน <laughs> อันไหนแล้วไหนชุด59ผมเนี่ยรับรองรอบนี้ติดอีกไหมช่าง
มันเดิมบอกว่า
เอาไอ้เหี้ยแม่งดูพูดเข้านี่อันนี้ก็จะเป็นโรงกลึงตอนหนึ่งนะครับผมก็มีหูยเหี้ยมีของเยอะเลย
ครั้งแรกเลยที่ผมเจอช่าง
เอาทำไมอ่ะ
มาไม่เคยเจอช่างเลย
ช่างหายตัวเยสอันนี้ลูกพี่โอ๊ตนะครับเนี่ย66พี่โอ๊ตว่ะเอาว่ะเฮียมันเริ่มหูปอกโคตรยาวเลยฮะจิกกี่ปีได้เกรดแล้วเนี่ย
พี่เขาบอก10แหวนผมนะ10แต่แหวนนี่มัน10ไหมไม่รู้
10ด้วยตาช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งจำรถคันนี้ได้ไหมครับ
แรงครับ
แรงครับวันนั้นโดนยังครับ <laughs> ผมเห็นคันนี้แล้วผมแบบว่าตกใจเลยไอ้โอ๊ตไปไงมีพยานแล้วเนี่ยวันนั้นกูขี่กันมาสองคนเลยพวกมาถึงมาเมื่อไหร่รู้อยู่ดีมาสวดปุ๊บเปิดก่อนเลยไอ้เฟรมเลยตามเลยทีนี้พวกไม่ยกไงเจอไอ้เฟรมเข้าไปเอ้ย โอเคก็เอาง่ายเลยช่างเดี๋ยวฝากให้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำรถอีกคันนึงก็อันนี้ราคาเท่าไหร่ทั้งหมดเดี๋ยวเซ็นไว้ก่อน อุ้ยแม็กเซ็นได้ด้วยเยอะยัดเป็ดก็ทุกคนก็สำหรับคุ้นๆมากเลยคันนี้อันนี้เอาจริงถามจริงอันนี้ลูกอะไรเนี่ยคันนี้ ไป2จาก5โอ้ยเฮียแม่งโหดวันนั้น78ร่างเดิมเฮ้ยไม่แต่ว่าวันนั้นเขาขี่แบบว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวมากกูก็ไม่รู้หรอกใครใส่หมวกมาด้วยกูจำเลยขี่ซัดโป๊ดเลยเฮียทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยก็ขอฝากเจ้าน้อง xmax ไว้อ้อมอกอ้อมใจนะครับทุกคนแล้วก็เอาง่ายๆเลย78ของเราบอกเลยว่าแรงมากแรงจนคนยอมรับแต่บอกเลยว่าไปขี่ที่อื่นมันจะโดนหรือเปล่านะฝากถึงช่างแบงค์ถนนหลวงด้วยเมื่อไหร่จะได้ขี่กันนะโอเคทุกคนบอกเลยใครจะมาใช้บริการนะครับที่ท่าพระได้เลยบอกเลยแถวทางรถไฟเซ็น
ตัวช่างยากนิดนึง
ใช่ครับแต่ว่าเซ็นได้
แน่นอนแต่อยู่
แต่เซ็นได้แน่นอนไปทุกคนกลับกันดีกว่าไปนะช่างสวัสดีครับ ไปง่ายเลยนะทุกคนก็สำหรับใครที่คิดถึงเจ้าน้องถุงเงินหรือว่าน้อง xmax ของเราจะไม่หายไปไหนนะจะทำเป็นรถที่แบบว่าพาเมียไปขี่เล่นชิวๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมก็เดี๋ยวรอทริป xmax เต็มตัวก่อนถ้ามันมีได้ไปไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะทุกคนนะก็สำหรับในวันนี้ see you again goodbye นะครับใครชอบฝากกดไลค์อย่าลืมใครที่มันไม่ค่อยแจ้งเตือนอ่ะกดติดตามไว้หน่อยนะติดตามน้องถุงเงินไว้ด้วยอาจจะแต่งอะไรเทพๆอะไรเยเซโอ๊ตว่ะ แม่มันหน้านิ่งว่ะเฮีย นี่ กูเกลียดหน้ามากเลยทุกคนเนี่ย นั่นนั่นนั่นแน่ โอ้โหโคตรแรงกูบอกให้ xmax อ่ะ